สวัสดีครับพี่น้อง creator นำกันสุผู้สุคน โดยเฉพาะ creator มือใหม่เนาะครับเนาะ เวลาเฮาใช้โทรศัพท์ แต่ละแอปมันก็สิมีข้อมูลที่เป็นขยะเด้อครับพี่น้อง แต่ละแอปที่เฮาใช้เฮาเล่นแต่ละมื้อ เมื่อเฮาเล่นแล้วแล้ว มันก็สิเป็นขยะเนาะครับพี่น้อง เมื่อมันเก็บขยะไว้หลาย แต่ละแอปมันก็สิเฮ็ดให้การใช้งานบ่ไหลลื่นนะครับพี่น้อง มันสิเฮ็ดให้อืดหรือว่าช้า แล้วก็คันมันเก็บไว้หลายคักอีหลี มันก็สิเฮ็ดให้ข้อมูลโทรศัพท์ของเฮาเต็มได้เด้อครับพี่น้อง คลิปนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการลบแคชขยะของแต่ละแอปนะครับพี่น้อง ก็ไปกันเลยครับพี่น้อง ขั้นตอนที่ 1 นะครับพี่น้อง ให้พี่น้องไปที่การตั้งค่าที่เป็นรูปฟันเฟืองครับพี่น้อง ก็จิ้มไปเลยครับผม แล้วก็สอง เลื่อนหาคำว่าแอปนะครับพี่น้อง พอเห็นคำว่าแอปแล้วก็จิ้มต่อไปเลยครับ สาม เลื่อนหาแอปที่เฮาต้องการที่สิลบแคชเด้อครับพี่น้อง ตามรูปที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ ก็ผมสิลบแคชของ Facebook เด้อครับพี่น้อง จิ้มไปเลยครับผม ตรง Facebook นะครับเด้อ แล้วก็สี่ เลื่อนหาคำว่าที่จัดเก็บข้อมูล ซึ่งโทรศัพท์แต่ละเครื่องก็อาจสิเขียน หรือว่าใช้คำบ่คือกันเด้อครับพี่น้อง เครื่องของผมนี่สิเขียนว่าที่จัดเก็บข้อมูล บางเครื่องก็อาจสิเขียนว่าที่จัดเก็บซื่อๆ เด้อครับพี่น้อง ก็จิ้มต่อไปเลยครับ พอจิ้มไปแล้วพี่น้องก็สิเห็นว่าหน่วยความจำของ Facebook มันมีอิหยังแหน่เนาะครับพี่น้อง แล้วก็มันมีจำนวนเท่าใดเนาะครับเนาะ ซึ่งพี่น้องเห็นคำว่าแคชบ่ครับผม สิมีอยู่ 431 MB เนาะครับเนาะ ซึ่งส่วนนี้ล่ะครับพี่น้อง มันเป็นขยะ มันเป็นขยะที่เฮ็ดให้แอป Facebook ของเฮาบ่ไหลลื่นเนาะครับเนาะ ก็ให้พี่น้องจิ้มไปที่คำว่าลบแคชด้านล่างขวามือนะครับพี่น้อง ไอ้ตรงจัดการข้อมูลนะบ่ต้องไปสนใจเด้อครับพี่น้อง อย่าสิไปจิ้มนะครับเด้อ ให้พี่น้องจิ้มคำว่าลบแคชครับผม ด้านล่างขวามือนะครับเนาะ ตามรูปครับผม เมื่อพี่น้องจิ้มลบแคชแล้วแม่นบ่ครับ ก็สิเห็นได้ว่าข้อมูลที่มันเป็นขยะตรงคำว่าแคชมันเหลือศูนย์แล้วแม่นบ่ครับ เฮาลบในส่วนที่มันเป็นขยะออกแล้ว เหลือศูนย์แล้ว มันก็สิเฮ็ดให้แอป Facebook ของเฮาทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับพี่น้อง ก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้อง แล้วก็แต่ละแอป คันพี่น้องสิลบแคชก็สามารถเฮ็ดตามที่ผมเว้าให้ฟังนี่เด้อครับพี่น้อง คันต้องการแอปใดก็ไปที่แอปนั้นเด้อครับเด้อ ก็ลบออก มันสิได้ขยะบ่เต็มเนาะครับพี่น้อง ก็สิเฮ็ดให้โทรศัพท์ของเฮาไหลลื่นได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ข้อมูลความจำก็สิว่างหลายขึ้นนะครับพี่น้อง ก็สิเฮ็ดให้โทรศัพท์ของเฮามีที่จัดเก็บข้อมูลได้หลายเพิ่มขึ้นนะครับพี่น้อง ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบ ผมหวังว่าสิเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆให้กับ creator มือใหม่ที่เปิดโหมดมืออาชีพสร้างรายได้กับ Facebook เพราะว่าแต่ละมื้อเฮาใช้โทรศัพท์หลายเนาะครับเนาะ แล้วก็ใช้หลายแอป แต่ละแอปมันก็สิมีในส่วนที่เป็นข้อมูลขยะของมันเนาะครับพี่น้อง ก็ให้พี่น้องไปลบแคชออกได้ แต่ละแอปให้มันเป็นศูนย์นะครับพี่น้อง โทรศัพท์ของเฮาก็สิได้ทำงานได้ดียิ่งขึ้น ขอบคุณที่รับชมจนจบ รบกวนกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตามไว้นำแหน่เด้อครับพี่น้อง คันคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ผมคนห้วยพับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ